สวัสดีท่านผู้ชมที่ผมเคารพรักทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้มาอยู่กันในเกมสร้างพลังนะครับผม ตอนนี้เหลือพลังอะไรบ้างมาดูกัน ก็เยอะนะ โอเค ผมเลือกพลังสีทองตรงนี้แล้วกัน พลังอะไรอ่ะ อุ้ย อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเข้าไปเลยแล้วกัน เขาให้เลือกเหรอ อ่า ถ้างั้นผมเลือกอันนี้ รับเงิน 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 ก็ ติดตามผมให้ถึง ร้อยคนนะครับ ตอนนี้ก็เจ็ดสิบคน เจ็ด เจ็ดสิบคนแล้วแหละ ผมอยากให้คนผลักดันผมเยอะกว่านี้ เพราะแบบ ยังไงอ่ะ ผมอยากดังทุกคน ก็มีเสียงอะไรนิดนึงนะครับผม มีคนมาขายรับซื้อแอร์ครับ แค่ก็ไม่มีอะไรหรอก มีคนมารับซื้อแอร์ เป็นรถรับซื้อของเก่า ซื้อพลังเลย ปัง พลังแรก ชื่ออะไรไม่รู้มันเป็นภาษาอังกฤษ หุย อย่างเท่ มันเป็นเคียวแบบสามชั้นนะครู นะ มันเป็นเคียวสามชั้น โคตรเท่ ซื้อกำแพง แล้วซื้อกระจก เก็บเงินซื้อนี้ ซื้อนี้ เป็นประตู อะไรอ่ะ เขาเป็นประตูแบบ เลเซอร์ เป็นประตูเลเซอร์ ต่อไปเก็บเงินซื้อกำแพงชั้น กำแพงอีก มั้งนะ อาจจะเป็นกำแพง โอเค ซื้อ ปัง กำแพงจริงด้วย โอเค ผมจะเอา อันนั้นมาก่อน ผมจะซื้ออันนี้ก่อน นี่นี่นี่ เงินสร้างเงินอันที่สี่นะครับ นี่ผมเท่ไหมเท่ไหม ตัวจริง ตัวจริงก็เท่เหมือนตัวในนี้เลยแน่เนี่ย ตัวจริงเท่กว่าเยอะ ใครอยากให้ทำคลิปเกมอะไรก็คอมเมนต์ในใต้คลิปนี้มาเลยนะครับ คอมเมนต์มาเลย อยากให้ผมเล่น อาร์ วี Roblox Free Fire คอมเมนต์มา อยากให้ผมเล่นเกมอะไรคอมเมนต์มาเลย เงินเก้าร้อย โอเค พลังคือ ฮึบ พลังอะไรอะ พลังที่แบบ เอาตรงนี้ฟาดไปแล้วมันก็จะมีเอฟเฟกต์ ที่มันโคตรไม่คุ้มเลย โคตรเปลืองเงิน โอเค ขอตัดไปตอนที่เราเก็บเงินถึง พันห้าร้อย กันเลย โอเคครับ ตอนนี้เงินผมก็ถึง พันห้าร้อย แล้ว คือ โอเค เก็บเงินต่อ ขอตัดไปตอนที่เราเก็บเงินถึง สองพันห้าร้อย เลยนะ โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็เก็บเงินถึง สองพันห้าร้อย แล้วนะครับผม ต้องซื้อกระไดบนได บันได เก็บเงินซื้ออันนี้อันที่สี่เลย สามพันห้า ออกไปเล่นด้านนอกก่อนดีกว่า อืม นั่นไง นั่นไง มีคนนี่ มานี่ มานี่ รังแกผู้เล่นใหม่ รังแกผู้เล่นใหม่ มาดิ มาดิ รังแกผู้เล่นใหม่ มาดิ มาดิ มา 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 สู้เปล่า สู้เปล่า What the เบื่อ โดนขังเลย มาหาไปหาเขาป๊อตเอือ ดูท่าตาย ดิ ดูท่าตายผมสิ โอเค สามพันห้าละ โอเค เงินมันก็จะเพิ่มขึ้น ไม่น่าไปห้าวเลย <laughs> ใช่ไหมทุกคน ผมไม่น่าไปห้าวกับพวก พวกที่มันมีอันนี้ตันหมดเลยอะ ไม่น่าไปห้าวเลย แล้วผมก็อยากห้าวอยู่ดี ไหนอยู่ไหน ฉัน ผมมาเป็นมิตรนะ ผมเป็นมิตรกับทุกคน ผมเป็นมิตรกับทุกคน ผมรักทุกคน ผมจะไม่รังแกใคร ไปละ <laughs> ฆ่าได้คนหนึ่งไปละ เอ้ย เออโดนขัง ช่วยด้วย ช่วยผมด้วย เออ เออ ตายเลย ไม่ตาย หนี หนี เออ เออ ตายเลย ขอตัดไปตอนที่เราเก็บเงินถึง ห้าพัน โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เก็บเงินถึง ห้าพัน เรียบร้อย ผมก็ซื้อแล้วเรียบร้อย โอเค เราก็รออีกแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปซื้ออันนี้เลย ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดติดตามช่องณัฐพงษ์แพรเจริญ กดไลค์ให้คลิปนี้เยอะๆนะครับผม ไปละ